อายค่ะจาก ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ของประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ iFord Review Channel อีกแล้วนะคะ ติดตามช่อง YouTube ได้ที่ช่องน้องอายขายรถนะคะ สุดหล่อวันนี้ค่ะ GBL 4 ประตูนะคะ รุ่น XLT ค่ะ ราคาจำหน่ายเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 857,000 นะคะ และเกียร์ออโต้อยู่ที่ 902,000 นะคะ เดี๋ยวอายจะพาลูกค้าชมค่ะ คันนี้นะคะ เราแต่งแบบดุๆให้ลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ไปชมกันเลย มาค่ะ อายจะพาลูกค้าชมนะคะว่าชุดแต่ง wide body เราใส่อะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ อันดับแรกเลย เราจะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงตาของรถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้ามัดแตงนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟวงแหวนค่ะ แล้วก็ครีบฉลาม 3 ขีดนะคะสำหรับไฟวงแหวนค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงค่ะ ถัดมาค่ะ ไฟตัว C แบบนี้นะคะ เรืองแสงเวลากลางคืนค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ในชุดแต่ง wide body เราก็จะ adapt ให้มันเป็นไฟโคมแบบนี้นะคะ สีส้มนะคะ แต่เวลาเราจอดรถนิ่งๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวนะคะ 5 ดวงค่ะ ข้างล่างนะคะ ในชุดแต่ง wide body ก็จะเป็นกันชนให้แบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นอักษร FORD ค่ะ อักษรสีดำนะคะ ขอบแดงค่ะ ไฟตรงนี้ 3 ขีดค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปซิกค่ะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับดำเงาค่ะ แล้วก็ในส่วนของรูปแรกลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร
이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련
มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ ในชุดแต่ง wide body ค่ะ ตรงนี้ก็จะทำโป่งออกมาประมาณ 8 เซนติเมตรนะคะ เป็นงานเนี้ยบมากค่ะ ซุ้มล้อค่ะ เป็นแบบซุ้มล้อแบบเหลี่ยมนะคะ เรียบค่ะ สีดำด้านค่ะ พลาดไม่ได้นะคะสำหรับแม็กรถนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นแม็กออฟโรดนะคะ นี้เลยนะคะ ขนาดหน้ายางค่ะ 33 นะคะ คูณ 12.5 นะคะ R 21 LT นะคะ แม็ก 20 ค่ะ ออฟลึก 24 นะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ บันไดข้างนะคะ บันไดข้าง แบบเหล็กค่ะ เวลาเราเปิดไฟนะคะ เวลาเราเปิดรถนะคะ ความจริงนะเวลาเราเปิดรถเนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้นะคะ ส่องแสงสว่างเวลาเราเปิดรถขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ accessory ทั้งหมดเนี่ยค่ะของรุ่น XLT จะเป็นสีดำนะคะ สีดำเงา ขนาดฟิล์มค่ะลูกค้าเลือก 60 นะคะ ตะกร้าบาจาก 80 ค่ะ เราติดตามหลังคาให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับกันสาดค่ะ มาดูมุม ด้านข้างแบบไกลๆเนาะ แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าใส่สติกเกอร์เป็น Raptor นะคะ ซึ่งในส่วนของลายสติกเกอร์ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแบบเยอะน้อย มากมายขนาดไหนนะคะ นี่เลย ไฟท้ายที่ใครๆก็อยากใส่นะคะ เป็นไฟท้ายอเมริกาค่ะ แบบนี้นะคะ สี smoke ค่ะ ถัดมาค่ะด้านหลังค่ะ ฝาครอบกระบะนะคะ ลูกค้าก็เลือกให้เป็นสี matte กับ กระจังหน้านะคะ เป็นอักษร FORD ค่ะ อักษรดำขอบแดงนะคะ กระบะ liner ค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็ เป็นไฟกระพริบแบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินค่ะ มาดูมุมด้านข้างนะคะ เป็นไงคะ สวยงามมากนะคะ ดุดันมากค่ะคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกที่จะเป็น รับชุดแต่งนะคะ รอบคันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น เอาชุดแต่ง เอาส่วนลดหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ มาดูในชมมาชมส่วนของด้านในค่ะ รุ่น XLT ค่ะ DBL จะเป็นเบาะหนังนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีระบบลมค่ะ ในส่วนของ XLT เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ค่ะ ให้กำลังแรงมาที่ 160 ค่ะ กำลังแรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ โอโถงมาก นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ นี่เดี๋ยวแวบมาดูตรงไฟก่อนแป๊บนึงนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟบันไดข้าง คลิปนี้ค่ะ อายพาลูกค้าชมในส่วนของ DBL XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 ค่ะ และเกียร์ออโต้จำหน่ายอยู่ที่ 902,000 ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อน้องอายได้นะคะ แล้วฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를.